อบัตรพีีอินตานทีมหน้าหหลังสิคะเออครจะเป็นตันทช่ไหมออัอ้ยตครูัพูดตรงๆได้เลยค่ะครับครูคะถ้าครูจะอ้วกทะเลเลยนะคะครูรักไม่ต้องเกรงใจ กินเผ็ดแน่เลยของเราเผ็ดไปกินน้ำตาลกินเ้อขอทานเป็นยานขึ้นขอเป็นยาไหลตู้ขอเป็นยาหลตู้